สวีดัสสวัสดีครับผม พี่น้องเมื่อนี้ผมมีโอกาสได้มาหาบรมาจารย์นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ในยุคนั้นอาจารย์ประมาณจักปีครับขึ้นหลัง
ช่วงลำซิ่งใหม่ๆเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ10 11 ปีครับ
10 11 ปี
10 11 ปี
พี่น้องอาจจะสงสัยว่าปรมาจารย์คนนั้นเป็นไผอาจารย์ท่านนี้ครับ หลายคนอาจจะจำได้ หลายคนอาจจะลืมแล้ว แต่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเจออาจารย์ อาจารย์สมบูรณ์ปากไฟครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของผลงานเพลง
ที่เคยทำกับบริษัทแกรมมี่ก็จะมีหนุ่มโคโยต้าครับ แล้วก็เอาเมียไปเทิร์น
โอ้เอาเมียไปเทิร์น
ไอดีบ่พ่อเรื่องน้องพ่อเป็นอันนี้เป็นเพลงซาแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงช้าก็คือวาสนาสร้างมาเจ็บ
วาสนา
ครับผมอันนี้คือผลงานที่เคยทำกับบริษัทแกรมมี่โกลด์
ครับ
นะครับผม
บางคนหลายคนถามว่า เอ๊ะ เป็นอย่างมอดคือได้มาเจออาจารย์
ครับ
เนื่องจากว่านะครับผมก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์สมบูรณ์ปากไฟ เนื่องจากว่ามาเรียนลำซิ่งนะครับผมเป็นนักร้องแล้วก็เลยอยากเรียนลำซิ่งเพื่อจะต่อยอดเจ้าของเวลาออกพรรษา มีบุญมีงานบุญ
มันสิได้หลากหลายขึ้นเนาะ
เนาะอาจารย์
ครับ
บุญแจกเขาบุญบวชบุญกฐิน งานวัดงานว่าอยากไปหาลองหาลำต่อไปในอนาคตจบหลักสูตรเก่งแล้วก็สิได้ย่างน้ำกลอาจารย์ต่อยๆไปหาลองหาลำครับพี่น้อง
ครับผม แต่ว่านะครับมื้อนี้อาจสิบ่คักปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าแคนเป็น
แคน
คีย์
คีย์ A minor
เอมันคือมันสูงกว่าคีย์ลำปกตินะครับ
แม่นครับ
ในส่วนของน้องมอสที่มามื้อนี้นะครับจังไดกาฝากพี่น้องนะครับเบิ่งแย่งน้องนำเบิ่งแย่งผมนำนั่นแหละครับเพราะว่าที่น้องเพิ่นให้เกียรติเนาะว่าเอิ้นว่าอาจารย์สมบูรณ์
ครับ
อาจารย์ครูบาหมอลำปรมาจารย์โน่นนี่นั่น
ครับ
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตทางครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเก่งกว่าเฮานะครับ
ครับ
อันนี้คือในความชื่นชอบของน้องน้องถือว่าน้องน้องให้เกียรติเราเราศิลปินรุ่นพี่ถือว่าน้องให้เกียรตินะครับก็ลองก็ล่ำอาจจะบ่ทันได้เก่งซ้ำหลาย ๆ คนนะครับที่พี่น้องเคยได้รับชมรับฟังหรือว่าได้เห็นมานะครับผมแต่ว่าในความชื่นชอบของน้องนะครับน้องน้องอยากมาเพิ่มเติมในจุดนี้นะครับซึ่งผมเองนะครับผมกะจิเฮ็ดในเต็มที่ในรูปแบบแล้วก็สไตล์ที่เป็นสมบูรณ์ปากไฟ
ครับผม
นะครับให้น้องในบางส่วนในส่วนที่น้องสามารถสิต่อยอดไปได้นะครับผมจังไดก็ลองฟังเบิ่งครับพี่น้องครับ
เอามื้อนี้
ตีโชว์ให้พร้อมเด้อครับเด้อ
มีโอกาสสีมาเป่าแคน
ครับ
ให้อาจารย์ได้ล่ำสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเสียงข้างนอกอาจจะรบกวนนะเด้อพี่น้องอาจจะพูดเป็นอย่างเอ้า
ครับผม ครับ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะอาจารย์เป็น
เอาลองเบิ่งครับผม
สุดเสน่ห์เนาะอาจารย์เนาะ
สุสานเนนก่อนสุสานเนนก่อนย่านตะโอว่าถือแค้นนี่ละโอละนอ นอ เอาก่อนไหว้ครูก่อนเนาะ อะระหะนี่แล้วจังว่ากุกุสันโธ ว่าโกนังคามโนกัสสโปโคตโม สีสีสีอาริยเมตโยแล้วจังมาคุณนี่คุณ คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ทั้งกุศิลคุณทานจงมาโปกมาบังจงมากัง มา เหลื่อม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ นวลเอ๋ย เอาละฮะนี่ข้าจักย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองเอาสู้ขาผู้เสลำสารลาจูเดอขอให้ได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเปียวปานลมเลือนไหลยาค่าขังยำกะบังแขนผ่อนซ้อนเด้คนมาคุณนันเออคุณนันเออคุณอีสวนเจ้าลาให้มาคุมเหลี่ยมบังขอลาให้ได้แม่นทุกสัญญาแปรปันแนวใดคุณมาไตทั้งสามยาสไลปกป้องสมองของข้าปัญญาที่สี่แจงยามเดิมพอยามเดิมเมยามผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองไว้อย่าได้หนีกำไปนี่กำไปนี่ไปคุณแห่งอามปูคุณมาโยเตโชโมลมไฟน้ำ ไฟน้ำเชิญนิมนต์มาคำไปอาคมเขาสิใส ยามนั้นเด้อยามนั้นเด้อยามสิไข่กับแก่หาเสียงอาจนดังฝนกับนั้นเลวกับนั้นเลวกระทั่งองค์เอกต้นไปตัดซองธรรมขันธ์อรหันต์สัมมาโปรดประทานม่านเตา มันเต่าขอให้ปัญญาเข้าไปในพุงแน่นอังสารลาจุเดอพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามุนันให้มาปองอยู่น้ำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจากคุณบิดามารดาผู้เปลี่ยนถนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมให้มาคุมจันเนคุณนันเดอคุณนันเดอคุณพ่อแม่ลาพี่น้องให้มาปองยานนี้คุณนี่ภาษีแม่นไตให้แก้วแนวดีสีซองมาสลองเหลี่ยมคุมบ่คุมใบคู่สุทางยานันเดอยานันเดอยาใดมีปองคางปองคางเขาปองให้มันเปลี่ยนมาสู่หมอแขนเป่าเรียเดินเจ้าสิพาเจ้าเขาสิเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาสิเดินดงชมป่าหมอแขนเอ้ยแขนเอ้ยข้าเจ้ายามสาสิพาใหญ่ย่างเดินบ้านกาละยืนบาเดินย่างสองคนบ้านเลี้ยวยังกะเดินย่างสองคนนี่ตะนุนเป็นภากะบอนทางผู้เดินใหญ่ไปกับอายใส่หมอแค้นเดินย่างไปกับอายใส่หมอแค้นเดินย่างสิพาส้มดอกตาง ดอกตั้งอยู่ในดาวด้านโดง อันนี้คือกรบ่ายคู่นะครับเป็นลายสุดสแนนนะครับผม
ก่อนอื่น
หมอแคนกับหมอแคนใหม่
ก็ต้องขออภัยพี่น้องเลยก็ขออภัยอาจารย์นะเพราะผมบ่ได้เป่าโดนแล้วครับ
<laughs>
เนื่องจากว่า
เก่งครับผมโอเคอยู่
เมื่อกี้เป็น
นะครับ
ลายคำพอได้อาจารย์
ไล่ยังก่อนครับ
ลายคำพอ
คำพ่อเป็นไล่ใหม่บ่ครับเมื่อจังไหน
บ่ครับพ่อในกับกดไป
อ๋อกดอะไรกับก็
แต่ว่าก็ทำนองสุดสแนนอยู่
พ่อได้กับค้ำไป
<laughs> น้ำก้นอาจารย์ไปครับเพราะว่า
ครับครับครับผม
แค่นี้ผมฝึกโดนแล้วแต่ว่าลืมไปแล้วนะครับผมกะอันนี้ก็ถือว่าอาจสิพี่น้องฟังผู้ลางคนเพิ่นเป่าแคนเปลี่ยนมาสิว่าโอ้ยหมอนี่คือเป่ามั่วซั่วแท้ก่อนอื่นขออนุญาตด้วยครับเด้อเพราะว่าผมกะไปตามความรู้สึกตามอารมณ์นะครับกับไป
ครับผมอันนี้ก็เล่าไปตามความรู้สึกคือกัน
<laughs> เขาเอิ้นว่าไปตามจังหวะเพิ่นนะครับมันอาจจะบ่แม่นไล่แท้ปานใด
ครับครับผมโอเค นะครับ
นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมอิหยังก็
คอมเมนต์
แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็นี่อาจารย์เพิ่นก็ ทุกวันนี้บางคนว่าโอ้ยอาจารย์สมบูรณ์หายไปไส
ครับ
ว่าท่านหายไปไสอาจารย์สมบูรณ์ปากไฟนี่
มอดกระสินธุ์มานามหาเลย
เพิ่นก็ บอกกันสิเลยตามหาเลยนะครับผม
มาพอใช่ครับอันนี้
อยู่อบตพี่น้อง
ย่อมาต่อ
<laughs> ตอนนี้เลิกงานแล้วก็ได้นัดอาจารย์เพิ่นลงมาว่าโอ้มาถ่ายคลิปนะครับแล้วก็
ครับครับผม ครับ
พาพี่พาน้องนะครับ มา หาอาจารย์สมบูรณ์ปากไฟ
ครับถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าว
แมนครับต่อไปก็
นะครับเคยพอเคยคุยกันแต่ทาง Facebook เนาะ
แมนครับ
นะครับผมยังไม่มีโอกาสที่เหมาะนะครับ
แต่ ตะกี้นี่ผมจะสู่ฟังอาจารย์
ครับผม
สมัยนั้นเพิ่นโด่งดังแห้งเด้อาจารย์สมบูรณ์
สมัยลำซิ่งสมัยบ้าซ้ำหน่อยเนาะ
โอ
แม่นบ้อ
ยคนนี่แง่กันว่ามันเฮ็ดผัวพี่น้องว่ามันงอไหม
เออ
ผมนี่ตอนนั้นยังจำนี่อยู่เลย
ครับผม
แง่เข้าไปแล้วเนี่ยความมักเนาะอยากเบิ่งอยากเห็นว่าโอ้อาจารย์สมบูรณ์แม่นไฟอันแม่นไผค่าตัวนี่สูงซ้ำยอดพร้าวตะกี้แตะไม่ได้เลยนะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์สมบูรณ์นะครับผมฝากพี่น้องเบิ่งแง่งผมในเด้อนะครับแล้วก็สามารถติดตามอาจารย์ได้ทั้งสองทางไหนนะครับตอนนี้
ครับ ครับผม ตอนนี้ทาง แฟนเพจก็มีนะครับเป็นสมมูลปากไฟนะครับผมแล้วก็
แฟนเพจ สมบูรณ์ปากไฟ
เฟซบุ๊กก็สมมูลปากไฟเหมือนกันนะครับผม
Facebook ก็สมบูรณ์ปากไฟ
แล้วก็ ซิมี่แสดงสดใน YouTube นะครับผมอาจจะเป็นช่องของเราบ้างแหละแล้วก็มีช่องของพวกพี่ๆที่เขาทำกันที่ทำหน้าเวทีแม่น
อ๋อ ครับผม อ๋อเวลาเขาไปแสดงงานต่างๆเนาะ
เวลามาแสดงสดก็สามารถซอยสนับสนุนได้ทุกช่องทาง
ครับผม
นะครับผมเป็นกำลังใจให้ศิลปินบ่ว่าจะเป็น น้องมอสเองนะครับน้องมอสกาฬสินธุ์เองนะครับหรือว่าสมมูลปากไฟเอง
ครับผม ครับผม
นะครับผม บ่ได้เสียไปไสบ่ได้หายไปไสนะครับยังอยู่ในวงการหมอลองหมอลำ
ครับ <laughs> ยังอยู่คือเก่ายังอยู่วงการคือเก่าครับผม
นะครับอาจสิอยู่ในจุดที่พี่น้อง ทางโซเชียลอาจจะบ่ค่อยได้เห็นนะครับผมแต่ก็เป็นงานล่ำก่อนล่ำประยุกต์อันนี้ก็ยังไปคือเก่าแล้วคือเก่าล่ำซิ่งนี่สิป้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไปลำซิ่งเนี่ยคือเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม ยังรับยังงานคือเก่า ครับผม
อายุหลายแล้วเด้ครับ37แล้วเด้
โอ้37 แล้ว
มันก็สิเมื่อยไปนำนะครับมันก็สิ
รุ่นพ่อผมเนี่ยนี่
มันก็แม่นครับมันก็สิเมื่อยไปนำนะครับผมก็เลย เอาที่ให้มันเข้ากับบุคลิกให้เข้ากับน้ำเสียงเราให้เข้ากับ สไตล์ของเฮาเนาะ ไปตามยุคตามสมัย
ครับผม
บัดนี้ต่อไปก็สิเป็นผู้นี้เด้อครับ บัดนี้พี่น้อง
โอ้ฝากพี่น้องด้วยครับ
นะครับผม น้องมอสกาฬสินธุ์ได้มาครับ เพิ่นสิได้หลากหลายได้บัดนี้ ว่าสิเป็นทั้งผลงานเพลงเนาะ
ครับ ผลงานเพลง
ผลงานเพลงมีเพลงใดนะครับที่
ก็มีวาระสุดท้ายครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งอยู่แกรมมี่เนาะ ก็เป็นโคเวอร์ของพี่มนต์แคน
ครับผม
เป็นเกียรติหลาย แล้วก็ปล่อยของบอสโจ จบแบบบ่เท่นะครับผม
ครับผม
แล้วก็บักปึกเพลง
เอา ถ้าสมมุติว่าพี่น้องจะได้ไปลำไปร้องนำงานจังซี่
โอ้ อยากได้ไปลำไปร้อง
ติดต่อจังใด
ติดต่อกับอาจารย์นำเลยก็ได้ครับอาจารย์สมบูรณ์
ครับ
เสิร์ชไปเลย สมบูรณ์ปากไฟ
ถ้า ผู้สาวว่าอยากโทรหาส่วนตัวหรือเจ้าภาพอยากคุยกับศิลปินส่วนตัว เฮาสิจังใดเอา
โอ้ ก็สามารถติดต่อทางเพจมอสกาฬสินธุ์ ถิ่นน้ำดำหรือว่าเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเพจนะครับผม
ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้น กะติดต่ออาจารย์ได้เลย
ครับ
นะครับ อาจจะว่า โอ้ อาจารย์เห็นในคลิปน้องมอสอิหยังกะสามารถ
โอเค
หรือเอาไปแพ็คคู่ก็ได้เด้
ครับ
บางคนว่า แพ็คคู่ก็ได้ เอาน้องมอสมานำแน่อาจารย์ อาจารย์เอา
แต่ว่าคันไปแพ็คคู่เนาะ ผมขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับ จาก 3 ทุ่มถึงตี 1
ตี 1
เอาน้องมอสไปตบท้าย เพราะว่า <laughs> ต้องให้คนรอเบิ่งผู้นี้นะครับ คันผู้นี้ขึ้นก่อนแล้วคนสิบ่ถ่าเบิ่งผู้นี้
ครับ <laughs> เดี๋ยวเอาสิ ผมสิเปลี่ยนใหม่เด้
เออ
ผมนี่สิให้อาจารย์ขึ้นก่อน
เออ
ปกติช่วงงานเลิกตี 1 เนาะ
แม่นแม่นครับ
ผมเนี่ยอาจารย์ขึ้นฮอด 3 ทุ่ม
เออ
ฮอดเที่ยงคืน
ฮอดเที่ยงคืน
59 อีกนาทีหนึ่งนี่มอสกาฬสินธุ์สิขึ้น แต่ว่าค่าตั๋วเอาส่ำเก่า
ขึ้นไปยังบัดนี้ครับ นาทีหนึ่ง
ไปสวัสดีพี่น้อง
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะสิวะ
แต่ว่าค่าตั๋วส่ำเก่าเด้
ค่าตั๋วส่ำเก่า
เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้สมมาพาควรนะครับพี่น้องฝากกดติดตามอาจารย์สมบูรณ์ปากไฟ
ครับ ครับ ครับ
ผมกะถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์อีกคนหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องไว้นำนะครับผม คลิปนี้สวีดัส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ